สวัสดีค่ะ เรามาเที่ยวกำแพงเพชรกันนะคะ วัดพระบรมธาตุค่ะ สักการะอนุสาวรีย์พญาลิไทนะคะ ชมพระวิหาร พิพิธภัณฑ์ พระพุทธรูปค่ะ ชมกันค่ะ
ต้นพระศรีมหาโพธิ์ พระบรมธาตุจังหวัดกำแพงเพชร เรามาสักการะพระเจ้าลิไทนะคะ
อ๋อพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง
อนุสาวรีย์พญาลิไท
พญาลิไท
เจ้าพญาลิไทพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง ทรงเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 6 แห่งกรุงสุโขทัย พระบรมสารีริกธาตุและพระพุทธปฏิมากรนะคะ พระวิหารพิพิธภัณฑ์พระพุทธรูป ตรงนี้ข้างในสวยมากค่ะ แต่ไม่ให้ถ่ายภาพนะคะ
ติดตามคลิปต่อไปนะคะ จะพาไปชมอุทยานประวัติศาสตร์ที่กำแพงเพชรค่ะ สวัสดีค่ะ